สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำผัดสปาเกตตี้เขียวหวานกุ้งค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันก่อนค่ะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ต้มน้ำนะคะ จนเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้เส้นเขามีรสชาตินะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปต้มค่ะเราจะต้มเส้นนะคะ เป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานค่ะพอกะทิพอหัวกะทิเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะตามด้วยเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นกุ้งค่ะ เราก็ใส่หัวกุ้งลงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะแล้วก็จะเป็นมะเขือเปราะค่ะใบมะกรูดค่ะปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ หางกะทิลงไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เส้นนะคะ กลัวแบบว่าน้ำเขาน้อยเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็ตักเส้นใส่ค่ะ พอตักเส้นใส่แล้วนะคะ เราก็จะมี อันนี้จะเป็นพริกจินดาแดงนะคะ หั่นแฉลบค่ะ หรือว่าใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใส่พริกชี้ฟ้าแทนนะคะ เพราะแต่ว่าบ้านเราวันนี้ไม่มีพริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็เปิดเตาสักพักหนึ่งนะคะ ให้ ซอสเขาซึมเข้าเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ค่ะสำหรับผัดสปาเกตตี้พริกแกงเขียวหวานนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ